วันนี้ผมจะพามาชมกระบะทำมาหากินนะครับผมคันนี้ไม่มีเครดิตสามารถออกรถ0 บาทได้ ที่สำคัญผมแถมชุดคอกซิ่งให้ไปเลยครับ จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาชมกระบะพารวยหรือว่ากระบะตอนเดียวไว้ทำมาหากินนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น TOYOTA HILUX REVO 2.4 J นะครับผมปี 2019 นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,400 บาทนะครับผมไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถ0 บาทได้นะคันนี้สำหรับคันนี้นะครับ ผมจัด ชุด กันชนหน้านะครับผมเป็นชุด เขาเรียกว่าเป็นชุดหน้าหมูป่านะครับผมตัวนี้นี่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่สวยๆไปเลยนะครับผม โอเค ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็แต่งให้ไปเลยไม่ได้คิดเงินด้วยสักบาทนะครับผมคันนี้ แล้วก็ล้อนะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กซิ่งนะครับผมคู่หน้านะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับผมมีฟ้า ครอบเบรกเป็นสีแดงนะครับผมคันนี้ นี่สวยๆไปเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวตามมาดูด้านหลังดีกว่าสำหรับด้านหลังนะครับผมนี่ เป็นล้อบรรทุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นสีดำออกดำดำเทานะครับผมคันนี้ เป็นขนาดยาง 225/75 R15 นะครับผม รถยังสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมชุดคอกซิ่งล้อบรรทุกผมแถมให้ไปเลยนะครับผมราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายช่วงล่างกันดีกว่านะครับผม นี่ดูนะครับผมช่วงล่างก็จะมีโช้คมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ ก็เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อย ก็ลูกค้าคนไหนเอาไปก็ไม่ต้องเอาไปทำเพิ่มนะครับผมสามารถเอาไปทำมาค้าขายหรือว่าขนวัวขนควายขนผักขนได้หมดนะครับผมตัวนี้ โอเคสำหรับ รีโว่คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับภายนอกเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับ โอเคครับเรามาถึงภายในห้องโดยสารกันแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้สำหรับตัวนี้นะผมถ้าเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังเราต้องดันสุด ไปฝั่งซ้ายแล้วก็ดันขึ้นนะครับผมไปข้างบนนะครับผมก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังแอร์เป็นแอร์ manual เครื่องเสียงเดิมโรงงานบลูทูธได้นะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด3ลูกนะครับผมมีพวงมาลัยมีฝาคนขับมีใต้หัวเข่านะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับพวงมาลัยได้นะครับผมนี่แบบนี้เลยปรับแล้วอย่าลืม กดล็อกไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ เลขไมล์จะอยู่ที่ 190,202 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมก็รถวิ่งไม่เยอะนะครับผมสำหรับปี 2019 นะ โอเคสำหรับคันนี้ ภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะครับผมว่าจะสวยแค่ไหนตามผมมาเลยครับ โอเคครับเรามาถึงห้องเครื่องกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะ นี่เป็นโช้คแล้วนะครับผมนี่ไม่ต้องใช้มือค้ำให้เมื่อยนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 ดีเซล 4 สูบ 16 วาล์ว 150 แรงม้านะครับผมมีเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อยเม็ด RQC อยู่ครบนะครับผมเครื่องเดิมโรงงานคันนี้จะมีท่อแค่ใบเดียวนะครับผมใส่มาให้นะเป็นท่อซิ่งนะครับผมนี่แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับผมเครื่องสวยงามมากนะสำหรับรีโว่คันนี้สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจห้ามพลาดเลยนะครับผมขายโคตรถูกโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4J ตอนเดียวคันนี้นะครับผมปี 2019 เกียร์ธรรมดาผมเปิดราคาโคตรถูกนะครับผมเพียง 399,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมสำหรับคันนี้ไม่มีเครดิตสามารถออกรถ0 บาทได้นะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะครับผม 1 ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลย 1 ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจัดค่าโอน 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 5 ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 นะครับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตอนเดียวไว้ทำมาค้าขายหากินนะครับผมต้องคันนี้แล้วแหละครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ